ขุนทอง ตอนที่สอง ความเดิมตอนที่แล้ว ขุนทองเป็นทาสหนุ่มในเรือนของหลวงพิชิตไพรี ที่มีธิดาสาวชื่อแม่หญิงพิกุล และต้นห้องสาวชื่อนางกำไล ที่คอยดูแลเอาใจใส่ขุนทองอยู่เสมอ หมื่นกล้ากลางสมร ลูกชายของหลวงอัคคีพินาศ มาติดพันพิกุลอยู่แต่พิกุลไม่สนใจ ขุนทองได้เรียนหนังสือและวิชาเพลงอาวุธจากตาแจ้งบ้าที่อาศัยอยู่ท้ายสวนของหลวงพิชิต แต่ถูกกำชับว่าไม่ให้บอกใคร วันหนึ่งขุนทองลืมตัวต่อโครงกับพิกุล ในขณะที่หลวงพิชิตมาเห็นเข้าพอดีจึงโกรธมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเรื่องราวของโจรนอกพงศาวดารในสมัยเสียกรุงครั้งที่สอง ขุนทอง ได้ณบัดนี้
เออ หลวงนายเรียกใครหรือขอรับ
มึงมาก็ดีแล้วไอ้เยือน จัดการลากไอ้ขุนทองที่นั่งยองๆอยู่เนี่ยไปโบยซะสองยก ให้ครบ6 ทีเดียวเนี่ย
ฮะ แล้วไอ้ขุนทองมันทำผิดอันใดหรือขอรับ
ก็มันบังอาจมองหน้าแถมยังกล้าต่อปากต่อคำเจรจาด้วยพิกุลลูกสาวกู ทั้งนั้นที่กูสั่งห้ามไว้แล้วนะไม่ให้ทาสหรือไพร่ชายคนไหนทำเช่นนี้ เอ๊ะกูต้องรายงานมึงด้วยหรือวะเนี่ย
หาไม่ได้ขอรับ ไปไอ้ขุนทองไปกับข้าหาเรื่องเจ็บตัวจนได้นะเอง
เดี๋ยวก่อนนายเยื้อน อย่าเพิ่งพาขุนทองไป คุณพ่อเจ้าคะ ถ้าจะมีคนผิด ก็คงจะเป็นลูกเองมากกว่าเจ้าค่ะ เพราะขุนทองเขากำลังขุดดินอยู่ดีๆ ลูกก็เข้ามาถามเขาว่าปลูกอะไร เขาก็เลยต้องเงยหน้าพูดกับลูก ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจเจ้าค่ะ ใช่ไหมกำไล
ใช่เจ้าค่ะหลวงนายกำไลก็ได้ยินแม่หญิงพิกุลถามพี่ขุนทองเหมือนกัน
งั้นก็แล้วไป ไอ้ทาสชายที่มาเมียงมองอยู่แถวเนี่ยดูเป็นตัวอย่างไว้ ถ้าใครขืนมาวอแวกับลูกสาวข้าหรือกล้ามองหน้าอีกแล้วก็ รับรองต้องเจอดีแน่ๆ
เอ็งนี่มันโชคดีแท้ๆนะที่แม่หญิงพิกุลออกปากช่วยไว้
เพราะแม่หญิงเป็นคนใจดีมีเมตตานะสิพี่เยือน
เฮ้ยถึงกับยกมือไหว้ท่วมหัวเชียวหรือว่าไอ้ขุนทองหลวงนายของเรานี่นะก็หวงลูกสาวราวกับจงอางหวงไข่ยังไงอย่างนั้น แม้แต่มองหน้าก็ยังทำไม่ได้เลย
แต่แม่หญิงก็งามซะจนใครได้เห็นเป็นไม่อาจจะละสายตาไปได้ซะด้วย
เอ็งอยากลองดีกับคำสั่งของหลวงนายหรือไงวะไอ้แฉ่ง
ก็แค่พูดให้ฟังเท่านั้นใครมันจะกล้าเสี่ยงล่ะ
<laughs> ข้าไอ้ปลั่งอะนะก็ไม่อยากหลังลายเหมือนกันละวะที่จริงอะมองหน้านางกำไลเนี่ยนะน่าจะปลอดภัยกว่านะเนี่ย
แต่ก็อาจจะถูกข้าด่าเอาง่ายๆ
เฮ้ย
เมื่อกี้นี้ พี่ขุนทองตกใจมากหรือเปล่าจ๊ะ
ข้าไม่ขวัญอ่อนขนาดนั้นหรอกวะกำไล
โอ้ยแต่ถ้าเป็นพี่ปลั่งแล้วก็ไม่แน่นะยกเว้นแต่ถ้ากำไลจะมาปลอบใจพี่
ไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆดีกว่ามั้งไอ้ปลาง โถ่เอ้ยหน้ายังกะคังคก
เฮ้ย
ยางหัวไม่ตกแล้วไงวะถึงไม่เจียมตัว อีกำไลขอแช่งให้รูปชั่วตัวดำหลังงอเป็นอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอที เอ็งนี่ก็ปากยังกับตะไคร้จริงๆนะนางกำไล เดี๋ยวชาตินี้ก็หาผัวไม่ได้เท่านั้น เอ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน ข้าเห็นเนื้อคู่ของเอ็งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลซะแล้วสิ
พูดเหมือนใจไอ้แฉ่งเลยนะนี่เอ็งว่าจริงไหมวะไอ้ขุนทอง
ไม่ต้องมาเย้าค่ะ นี่ถ้าไม่ใช่พี่เยือนพูดนะมีหวังถูกด่าแน่ ไปดีกว่า
เฮ้ยนางกำไลเนี่ยนะงอนป่องป่องออกไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ยแต่สงสัยจะอายมากกว่า <laughs> นี่ข้าอิจฉาเองจริงๆนะไอ้ขุนทอง พวกไพร่สาวๆเนี่ยนะโดยเฉพาะนางกำไล ทำไมถึงได้มองแต่เองเท่านั้นเนี่ยเฮ้อไอ้ปลั่งมันไม่รูปหล่อบ้าให้มันรู้ไป
ขุนทองไม่เป็นไรใช่ไหมกำไล
ก็เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสดีนี่เจ้าค่ะแม่หญิง ยิ่งถ้ารู้ว่าแม่หญิงพิกุลของนางกำไลเป็นห่วงเป็นใยอย่างเงี้ย
พูดให้ดีนะกำไล ฉันห่วงทุกคนที่เป็นไพร่ในเรือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละอย่า
แต่พี่ขุนทองเนี่ยเขาว่าเป็นทาสในเรือนเบี้ย คำเนี้ย หมายความว่ายังไงเหรอเจ้าค่ะแม่หญิง
ที่จริงขุนทองเขาก็เป็นแค่ทาสธรรมดาเพราะทาสในเรือนเบี้ยเนี่ยหมายถึงลูกของทาสชายหรือทาสหญิงที่ได้กันแล้วมีลูกออกมา
อ๋อ ลูกก็ต้องเป็นทาสโดยไม่ต้องทำสัญญาขายตัวใช่ไหมเจ้าคะ ว้าอย่างนี้ก็แย่สิ
แย่ตรงไหน กำไลคิดจะมีผัวเป็นทาสของคุณพ่อหรือไง
แหม กำไลยังไม่คิดไปไกลถึงอย่างนั้นหรอกเจ้าค่ะแม่หญิง ยิ่งเรื่องมีผัวน่ากลัวว่าแม่หญิง
ทำไม กลัวว่าฉันจะทำไม พูดมาให้หมดเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะหยิกให้เนื้อขาดจริงๆด้วย
พิกุลมาอยู่นี่เอง หมื่นกล้าเขามาหา ออกไปช่วยดูแลให้บ่าวไพร่หาน้ำท่าให้พี่เขาหน่อยสิ อย่าทำหน้าอย่างนี้รู้ไหม ตามธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ไป ออกไปกับแม่
จ้ะแม่
ระฆังช่วยนางกำไลไว้แท้ๆ
เดี๋ยวพิกุลมันก็คงลงมา ก็กล้าดูคนของอาซ้อมดาบซ้อมมวยให้สำราญสายตาก่อนดีกว่านะ นั่นน่ะ มากันละเห็นไหม
พิกุลเดินตามแม่มาด้วยท่าทางไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ สงสัยจะต้องแสดงให้ดูซะแล้ว ว่าพี่กล้าคนนี้มีฝีมือสักแค่ไหน ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะชอบคนเก่งนี่นะ
เอาน้ำท่าให้พี่เขากินหน่อยสิ นี่น้ำฝนค้างปีบ้านอา มีดอกมะลิลอยหน้า น้องส่งให้แล้ว พ่อกล้ารับไปดื่มสิจ๊ะ
ชื่นใจจริงๆจ้ะ อาหลวงขอรับ กับผมชักจะคันไม้คันมืออยากจะยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ก็เอาสิแต่ขอยั้งมือให้คนของอาสักหน่อยนะพ่อกล้า ว่าแต่ว่าจะซ้อมกับใครดีล่ะ
เอาไอ้ไพร่ที่นั่งกอดเข่าดูคนอื่นฝึกซ้อมนั่นก็ได้ขอรับ รูปร่างพ่อรำมันล่ำสันดีคงจะมีฝีมือเหมือนกัน
นั่นมันขุนทองนี่
ทำไมทุกคนมองข้าแล้วบุ้ยใบ้มาทางนี้ ไอ้ขุนทองถอยก่อนดีกว่าวะ
คาดผิดแล้วล่ะพ่อกล้า ไอ้ขุนทองน่ะมันสู้คนซะที่ไหน มันชอบแต่ดูเท่านั้นอ่ะวันวันหนึ่งไม่เคยมีเรื่องหรือสู้รบตบมือกับใคร นั่นเห็นไหม มันเลี่ยงออกไปแล้วเห็นไหม
เกิดเป็นชายอ่ะมันไม่สู้คนก็นับว่าเสียชาติเกิดนะขอรับอาหลวง งั้นเอาไอ้คนตัวใหญ่หนวดเฟิ้มนั่นก็ได้
อ๋อ ไอ้เยือน เป็นหัวหน้าไพร่ในเรือนของอาน่ะ
เอาทุกคนหยุดซ้อมเดี๋ยวนี้
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่
ไอ้เยือน มานี่ดิ
มีเรื่องอันใดขอรับหลวงนาย
เอ็งช่วยเป็นคู่ซ้อมมวยกับหลานชายข้าหน่อยสิว่าไอ้เยือน เอ็งก็เหมือนตัวแทนไพร่ในเรือนข้า อย่าทำให้เสียหน้าซะละแต่ก็ต้องรู้จักยั้งมือไว้ พอแตะก็หยุดไม่ต้องถึงขั้นเอาเป็นเอาตายกันหรอกนะ
ขอรับหลวงนาย ไหว้ครูก่อนไหมขอรับท่านหัวหมื่น
เสียเวลาน่ะระวังข้าจะบุกแล้วนะเอ้าอึ๊บ
เอ้ยเอาวะ
เอ๊ะ นั่นพี่ยืนเป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องให้ไอ้ปลังไอ้แฉ่งหิ้วปีกเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงมาอย่างเงี้ย หน้าตาก็ปูดเขียวเหมือนไปโดนอะไรมาด้วย
เฮ้ยก็โดนหมื่นกล้าซ้อมเอาละสิวะ
ทำไมต้องซ้อมกันรุนแรงนักล่ะเหมือนเอาจริงเลยนะ
อุ้ยข้าน่ะซ้อมแต่หัวหมื่นเขาไม่ยอมยั้งมือให้อ้ายเลยโดนเข้าชุดใหญ่อย่างนี้ ทั้งเจ็บทั้งอายขายหน้าซะด้วยสิ
หมื่นกล้าเขาบอกว่าเป็นมวยชัยยา
มันน่าจะเจอกับมวยท่าเสา
เอ็งว่าอะไรนะไอ้ขุนทอง
เปล่าจะเปล่า ฉันว่าพี่เยือนเป็นเสาหลักของบ้านเรา แต่มาถูกคนอื่นมาโยกเอาจนคลอนไหว แต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพี่เยือนน่ะสู้หมื่นกล้านั่นไม่ได้
เรามันเป็นไพร่ บางทีก็ต้องอดทนไว้ ที่จริงไม่สู้ใครอย่างเองก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเจ็บตัวอุ้ย
แต่ขุนทองก็เจ็บที่หัวใจนะพี่ อ่ะมา ขึ้นขี่หลังฉันดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปส่งที่เรือนให้ อ่ะอึ๊บ ตัวหนักไม่เท่าไหร่อย่างนี้แบกได้สบาย
ไอ้ขุนทองนี่มันข้อลำไม่เบาเท่าไหร่ ดูสิว่าไอ้แฉ่ง แบกพี่เยือนเดินอ้าวไปแล้วเห็นไหมอ่ะ
น่าเสียดายที่มันใจมดไหวปลังสู้เราสองคนยังไม่ได้ เองกับข้าจะไปดูเขาซ้อมมวยกันอีกไหม
เฮ้ยเอ็งอยากไปก็ไปสิดีไม่ดีหมื่นกล้าชี้เอาเป็นคู่ซ้อมด้วยก็ความซวยมาเยือนเหมือนอย่างพี่เยือนเท่านั้นน่ะ
งั้นไปนั่งดวดกระแช่กันดีกว่านี้ พอเมาแล้วก็หลับสบายไม่เจ็บตัวและก็ไม่เจ็บใจ
ก็ไปสิว่าไอ้แฉ่งข้าชักเปรี้ยวปากซะแล้วอ่ะเฮ้ย